สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถกดดูที่ playlist ของช่องนะคะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้จะแบ่งปันเรื่องปรับจูนช่องทีวีดิจิตอลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ เดือนนี้ก็คือกันยายนถึงเดือนธันวาคมนี้ค่ะ สำนักงานกสทช.เขาจะปรับปรุงสัญญาณดิจิตอลทีวีเป็นรายพื้นที่นะคะ โดยจะเริ่มจากภาคใต้ก่อนค่ะ เดือนนี้ เดือนกันยายนนี้นะคะ เป็นภาคใต้ ต่อมา 5 ตุลาคม เป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ ส่วนตลอดเดือนตุลาคมเป็นภาคเหนือนะคะ ตลอดเดือนพฤศจิกายนเป็นภาคอีสานค่ะ และเดือนธันวาคมเป็นภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตกนั่นเองค่ะ ก็ครบถ้วนนะคะ ทุกภาคเลย ตามนี้นะ เป็นช่วงเวลาห้วงเวลาที่เขาจะทำการปรับนะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถชมทีวีผ่านกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีได้ หรือว่าทีวีที่รับสัญญาณดิจิตอลทีวีได้ในตัว เพียงแค่จูนกล่องหรือทีวีใหม่อีกครั้งค่ะ ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นในพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ และตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าเป็นต้นไป 6 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ห้วงเวลาต่างกันนะ ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดก็คือตั้งแต่ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป กรุงเทพปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงก็ตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปนั่นเองค่ะ ช่องทีวีที่จะกลับมารับชมได้เช่นเดิมนะคะ เมื่อเราปรับแล้วก็ทีวีของเราก็จะสามารถกลับมารับชมได้เหมือนเดิม สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะตรวจสอบวันและเวลาปรับปรุงสัญญาณก็ได้ค่ะ ที่เว็บไซต์นี้นะคะ กดเข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลย รวมเดี๋ยวฝ้ายจะแปะลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆจะสามารถกดเข้าไปดูตามลิงก์ได้เลยง่ายๆ หรือโทรสอบถามที่เบอร์ 02 นี้ก็ได้ค่ะ 020 700 700 จำง่ายๆ 020 แล้วก็ 700 700 ค่ะ จำง่ายๆเลยนะคะสำหรับเบอร์โทรนะ จากทางสำนักงานกสทช.นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องมีการปรับตัวกันทุกคนเลยนะคะสำหรับเรื่องของทีวีดิจิตอลนั่นเองค่ะ เพียงแค่ว่าเราจะต้องปรับจูนเครื่องถึงจะสามารถดูต่อเนื่องได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ